รู้แล้วใจหาย แห่พุ่งเป้าคู่รักหวานฉ่ำ ปิดฉากความสัมพันธ์ยาวนาน เก้า ปี ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนเพจ เฟซบุ๊ก เจมอยร้อยแปด ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า กูเคยบอกแล้วว่าจะมีคู่รักดาราเลิกกันอีกหลายคู่ไง คู่หนึ่งคือคู่รักหวานฉ่ำ เหตุผลการเลิกราคือตัวกูของกูจบหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์เดาว่า คู่ที่เจ๊มอยพูดถึงนี้ใช่คู่ของดาราสาวโบเบญจวรรณกับพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุ ซึ่งทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แต่ก็มีข่าวลือออกมาว่าเลิกรากัน และฝ่ายหญิงลบภาพคู่ออกจนหมดเกลี้ยง แต่ทั้งคู่ก็ยัง follow ไอ จี กันอยู่อย่างไรก็ตามต้องรอทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ